สวัสดีครับผม มามาครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง joe channel แล้วก็ อ้ายโจแฟนเพจรวมไปถึง joe channel TikTok นะครับมือนี้ครับมือนี้ครับทุกคน มาแล้วครับหนาหนาวมาแล้วลมพัดไวๆแล้วเมนูต่างๆก็จะมาตาม step เลยครับเด้อส่วนมื้อนี้ครับผมผมพาทุกคนมากินมาม่าหม้อไฟครับผมรสซูซ่ากันเลยทีเดียวนะครับซูซ่าแบบเลยเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับผมมาเดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลยครับ อันดับแรกก็จะใส่พริกเผาเข้าไปด้วยครับ กับเครื่องต้มยำนะครับต้มยำของมาม่าเนาะใส่ไปหมดเลย คนละลายให้เข้ากันนะครับทุกคน เสร็จแล้ว ต่อมาครับ เส้นมาม่าใส่ไปเลย มาม่าเป็นมาม่าไทยนะครับรสต้มยำกุ้งนะครับทุกคน ออกไข่ลงไปเลยทีนี้ อือเอาเปลือกเข้าไปพร้อมยังสิกรอบแซ่บเนาะ ไข่สามฟองครับผม จัดเต็มแน่นเปี้ยเดี๋ยวรอหม้อฮ้อนครับ มาครับผมทุกคนตอนนี้หม้อกำลังเดือดได้ที่เลยครับ กำลังเดือดได้ที่เลยแดงฉ่ำ นะ โอ้โห โอ้ ไข่ข้นมากเลยทุกคนไข่ข้นดี นี่ โอ้ไข่แดงแตกแล้ว ไข่เยิ้มแตกแล้วทุกคน ไข่สามหน่วยยังคนเลยเหรอครับ สำหรับเมนู มาม่าต้มยำไข่ข้นนะครับแซ่บๆกับ joe channel นะครับแต่ว่าก่อนกินเขาต้องมี น้ำเงาราดอีกนิดนึงครับผมทุกๆคน กำลังห่อนดีเลยเนาะราดน้ำมะนาวเข้าไปครับผมบีบเข้าไปเลยจวดเข้าไปเลยอือหือ ต้มยำมันต้องมีเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ สามสี่เลย อืม อืม มาครับ มารอซีมกันเบิ้งเจนี่หากับข้าวกับปลามากินนำกันด้วยครับทุกทุกคน อือหือดูดิคนเข้าไปเรื่อยๆเลยอะ ไข่สามฟองแล้วครับ อ่าหลังจากบีบมะนาวเสร็จคนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้ทีนี่ป้าบนาน ซีมได้แล้วครับ ทุกคนมาลุยกันเลยทีนี้ได้แซ่บพร้อมแล้ว อือหือ หวนแน่นอนครับแบบนี้ แต่ว่าเขาอยู่กับหน้าหนาวก็สิบ่เป็นไรหรอกครับเนาะ ไป เต็มคำ อืม อืม อือหือ เอา ฮ้อน รสชาติดีมาก เปรี้ยว นะ เผ็ด แต่ก็กลมกล่อมครับ อืม อืม เผ็ดอร่อยมากทุกคน คือรสชาติแบบออกนัวๆมันๆนะแต่ก็มีความหวานนิดเดียวครับแต่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวนี่น้ำหนาหน่อยๆ พอใส่มะนาวเพิ่มไปปกติรสต้มยำมันก็ เส้นของเขานี่ก็คือมีรสชาติแบบเปรี้ยวน้ำนิดนึงอยู่แล้วครับ อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออยาก ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมแซ่บๆนำกันเนาะเมนูนี้ก็เป็นเมนูแซ่บๆที่นำเสนอเพื่อความแซ่บของเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอยากให้ตัวเห็นเมนูอย่างไรฝากคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำมาเลยเลยครับผมเป็นไหมครับขอบคุณหลายๆครับที่เรามารับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ร่มดีครับอากาศดีครับครับ